สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะปุ้ยก็จะมาพูดถึงเรื่อง ทำไมคุยกับฝอแชทกับฝอถึงเจอแต่พวกบ้า ลามกขอดูรูปขอดูแบบขอให้เราถอดเสื้อผ้าดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยปุ้ยจะบอกว่าโดยส่วนตัวปุ้ยเองอะนะ ตอนปุ้ยแชทแต่ปุ้ยก็เจอพวกนี้แหละแต่ไม่คุยค่ะ ไม่คุย ซึ่งมันจะมีสองอย่างนะฝอเนี่ยพวกเนี้ยคือฝอที่แบบว่า แบบโอเพนตั้งแต่แรกเลยพอคุยกันปุ๊บ ขอดูเลย ขอดูแบบถอดเสื้อผ้าให้โชว์ผมหน่อยได้ไหมผมอยากเห็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ประเภทเนี้ยไม่ยาก ไม่ต้องคุยตัดไปเลยค่ะ ไอ้ประเภทที่สอง ทำมาเป็นคุยดีนะเหมือนจะจริงใจ เหมือนจะสุภาพ ชอบคุณนู่นนี่นั่นคุยไปสักพักหนึ่งพอเราเริ่มแบบ รู้สึกเริ่มชอบเริ่มมีใจเอาละ ขอดู ซึ่งปุ้ยเคยเจอหมดแล้วปุ้ยบอกเลยว่าถ้าเจอคนประเภทนี้นะ ไม่ต้องคุยต่อค่ะเพราะว่าจะบอกว่า ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษนะเขาจะไม่ทำแบบนี้ ไม่ทำจริงๆค่ะ ถ้าคุณเจอคนแบบนี้ตัดไปเลยไม่ว่าเขาจะมาสไตล์ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าคุยกันไปแป๊บนึงแล้วเขาขอดูเนี่ย ไม่ต้องเลิกคุยไม่ต้องเสียดายด้วยหาใหม่นะคะเชิญค่ะเลื่อนผ่าน เชิญคนต่อไปนะ บอกแล้วถ้าเดินทางสายนี้คุณจะเจออะไรเยอะแยะมากมายกว่าคุณจะเจอคนที่ใช่ของคุณคุณจะเจออะไรเยอะ แล้วการที่คุณเจออะไรที่มันไม่ใช่ให้ตัดออกปุ้ยจะบอกว่าให้ตัดคำว่าฝรั่งทิ้งไป แล้วจูนใหม่นะ มนุษย์ ทั่วโลก มีสังคม มีความชอบที่แตกต่างกัน เหมือนกันนี่แหละค่ะ มีการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันเหมือนกัน ครอบครัวแต่ละครอบครัวเลี้ยงดู แต่ละคนน่ะมันต่างกัน ฝรั่ง คนเนี่ยมันก็เลยมีนิสัยต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอใครก็แล้วแต่ที่คุยกับเรานะที่เขาไม่ใช่คนไทย เขาเข้ามาคุยกับเราเนี่ยเขาก็คือมนุษย์ผู้ชายคนหนึ่ง เริ่มต้นใหม่นะอย่าคิดว่าเขาเป็นแค่ฝรั่งที่จะพาชีวิตเราไป สู่สิ่งที่ดีเท่านั้นฝรั่งที่ไม่ดีก็มีถูกการอบรมเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่ไม่ดีก็มีจ้ะ ใครเคยดูข่าวมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งได้แฟนฝรั่งแล้วไปอยู่กับบ้านแฟนที่นู่นแล้ว อยู่ไปอ่ะน้องชายของสามีเขาเนี่ยมีปัญหาทางจิตซึ่งไม่มีใครรู้ ตอนนั้นพอไปอยู่ถึงได้รู้ว่าน้องชายเขามีปัญหาทางจิตแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรร้ายแรงจนในที่สุดวันหนึ่งข่าวก็ออกมาว่าน้องชายเขาได้ทำการ ฆาตกรรมหญิงไทยคนนี้นะซึ่งเป็นประมาณว่าพี่สะใภ้ว่างั้นเถอะ เนี่ย บอกว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคนที่เราเจอเนี่ยเขามีพื้นฐานครอบครัวยังไง ถึงได้บอกว่า อะไรที่เราคัดได้ตั้งแต่แรกเนี่ยสามารถตัดได้ตั้งแต่แรกเนี่ยตัดไปเลยจ้า ขอดูพูดจาลามกพูดจาไม่ดีดูถูกหญิงไทยตัดให้หมด ตัดให้หมดค่ะไม่ต้องเสียดาย แล้วก็ ดูใช้เซนส์นะคะแล้วก็พยายามหาศึกษาหาความรู้ คนเรามันวัฒนธรรมมันแตกต่างกันนะคะ วัฒนธรรมแตกต่างกัน แต่นิสัยอ่ะโดยเรื่องพูดเรื่องของนิสัยนะมีเหมือนกันหมดเลยมีนิสัยดีนิสัยก็ธรรมดาหรือนิสัยแย่อะไรนิสัยอ่ะ มีเหมือนกันหมดคนทั่วโลกเนี่ยมีนิสัยที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเจอคนแบบไหนคุณจงพิจารณาด้วยความเป็นจริงค่ะว่าคุณกำลังเจอคนแบบไหนอยู่มันก็ต่างกันแค่ภาษาเท่านั้นเองแต่เวลาที่เขาพูดออกมาเนี่ยเรารู้ได้เลยแล้วก็สามารถรู้ได้เลยว่าไอ้คนเนี่ยมันเป็นคนนิสัยแบบนี้มันพูดจาอย่างนี้อ้าวไอ้ห่ามึงเป็นคนอย่างนี้นี่ว่าอะไรอย่างเงี้ย คืออย่าไปหลอกตัวเองตั้งแต่แรกนะอย่าไปใช้คำว่าฝรั่งมากลบเกลื่อนหลอกตัวเองตั้งแต่แรกเพราะความอยากได้มาก จะบอกว่าคนที่อยากได้มากๆมักจะไม่ได้ คุณต้องมีการปล่อยวางจิตใจของคุณคุณคิดว่าเฮ้ยน่าเดี๋ยวมันก็ได้ คนของฉันอะรอแป๊บไม่นานหรอกฉัน ต้องได้แน่ๆแต่ไอคนเนี้ยมันไม่น่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยเธออย่าไปหลอกตัวเอง เหมือนเธอมีเป้าหมายว่าเธออยากไปอยู่เมืองนอกเธออยากแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งแล้วเธอไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไม่ได้มีเป้าหมายอยากแต่งงานกับเธออะเธอนึกออกไหม มันถ้าเธอไปเจอผู้ชายที่เขาไม่ได้อยากแต่งงานกับใครทั้งนั้นเขาอยากแค่ใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถ้าเธอไปเจอคนแบบนี้นั่นแสดงว่าอะไร เป้าหมายของเธอที่อยากแต่งงานอยากจดทะเบียนก็ไม่ใช่ละเธอก็ไม่ตรง พูดกับผู้ชายคนเนี้ยกับฝอคนเนี้ยมันก็คิดไม่ตรงกันแล้ว เนี่ย ในเมื่อเธอคิดไม่ตรงกันน่ะ เธอก็เลื่อนผ่านสิจ๊ะ เธอก็หาผู้ชายที่มันมีเป้าหมายเดียวกันกับเธอคือฉันก็อยาก มีครอบครัวที่มั่นคงนะฉันก็อยากแต่งงานมีลูกมีเต้าอะไรอย่างนี้นะมันมีจริงๆค่ะ แต่คุณน่ะต้องให้เวลาตัวเองคุณอย่าไปกดดันตัวเอง คุณจะไปกดดันเหมือนคุณได้ฝอมาเนี่ยมาเป็นแฟนคุณแล้วคุณไปอยากจะแต่งงานเหลือเกินแต่เขาไม่อยากแต่งแล้วคุณไปกดดันเขาอย่างเงี้ยคุณจะเกิดเจอกับอะไรคะเครียด ตัวเองเครียดยิ่งเครียดความจริงยิ่งห่างไกลห่างไกลออกไป สิ่งที่คุณจะอยากได้ก็คืออยากแต่งงานใช่ไหมยิ่งไม่ได้ยิ่งไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้มันจะต้องมีถ้าคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณคุณจำไว้เลยนะว่าทุกอย่างมันจะยุ่งยากไปหมด คุยกันมันก็จะไม่ลงตัวนัดเจอกันมันก็ไม่ได้เจอนะคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะเทวดาประจำตัวของคุณกำลังปกป้องคุณอยู่ คุณไม่ต้องคิดเยอะว่าคุณจะมานั่งน้อยว่าโอ๊ยห่าเอ้ยกูคุยมาตั้งนานแม่งไม่มาสักทีนะตั้งหลายเดือนแน่อะไรเงี้ยพอถึงเวลาแม่งไม่มาสักงั้นอะไรคุณไม่ต้องคิดเยอะคุณให้คิดว่าเทวดาของคุณกำลังปกป้องคุณอยู่ที่ทำให้คุณไม่ได้เจอไอ้คนคนเนี้ย นั่นให้คุณคิดว่าอ๋อไอ้ห่าไม่มาสงสัยมันไม่ใช่คู่กูหรือว่าต้องมีอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนเป็นคู่กันนะเธอทุกอย่างมันจะง่ายไปหมดเธอจำคำฉันไว้นะถ้าคนที่มันเป็นคู่เรานะทุกอย่างมันจะง่ายไปหมดคุยกันง่าย เจอกันแบบง่ายง่ายไปหมดมันไม่มีอะไรติดขัดเลยอ่ะเธอถ้าคนที่เป็นคู่ของเธอนะแต่ถ้ามันเจอกันยากคุยกันยากทุกอย่างยากไปหมดอันเนี้ยเธอจงเข้าใจไว้เลยมันไม่ใช่และอย่าฝืนนะอย่าปัดตกอย่าปัดตกเอ้ยเขาแสดงนิสัยไม่ดีให้เห็นอ่ะไม่เป็นไรเลื่อนผ่านไม่เป็นไรกูรับได้ แรกๆไง แต่คุณต้องคิดว่าถ้าเกิดอยู่กันไปนานๆคุณจะทนรับสิ่งนี้ได้เหรอ อย่าคิดแต่ว่าถ้าเราเจอสิ่งที่แย่ๆนิสัยแย่ๆตอนแรกแล้วเราพยายามที่จะรับให้ได้ทุกอย่างอย่าไปคิดแบบนั้นนะ เขาแสดงให้เราเห็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราแล้วที่เราได้เห็นธาตุแท้ของเขาตั้งแต่แรกเนี่ยนะแล้วเราผ่านสิ่งที่ไม่ดีมาเยอะแล้วเรามาเจอสิ่งเนี้ยเขาแสดงให้เห็นแล้วไอ้ห่ามึงคนคนนี้นี่มันนิสัยอย่างนี้กูไม่เอาหรอกเดี๋ยวก็ซ้ำรอยเดิมกูอีกกูอุตส่าห์มาเดินสายนี้แล้วกูยังเจอคนแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปุ้ยย้ำเสมอว่าทำจิตใจดีๆทำจิตใจให้คิดบวกนะคะแล้วก็มีสตินะคะปุ้ยย้ำเสมอชัดเจนปุ้ยย้ำเสมอ แล้วก็ตั้งใจปล่อยวางนะคะยังไงถ้าคิดว่าเราจะได้เราจะเจอเนี่ยยังก็ต้องเจอแต่เวลาบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาตัวเองบ้างนะ ให้เวลาตัวเองบ้าง ช่วงเวลาบางช่วงเวลาเนี่ยมันมีจุดเวลาของมันที่เราจะต้องได้พบได้เจอมันไม่นานหรอกจริงๆถ้าเราจิตใจเราแบบมันต้องการจริงๆนะคือฉันวางแผนเอาไว้ฉันตั้งจิตตั้งใจตั้งอธิษฐานไว้แล้วแล้วก็ปล่อยวางมันว่ายังไงฉันก็ได้แน่ รับรองยังไงเธอก็สำเร็จแต่ช่วงนี้เธอต้องตั้งสติย้ำต้องมีสติแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์ไอ้คนที่มันไม่ดีที่มันมาคุยกับเราฝ่อไม่ดีที่มาคุยที่มันแสดงนิสัยแย่ๆออกมาตัดแม่งให้หมดบล็อกแม่งให้หมดไม่ต้องมาเสียดาย คุยไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอ เชื่อฉัน